เจริญธรรมสำนึกดีนะครับ
วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
อ่ะเดี๋ยวครับไปด้วย
เป็นวันระบอบทักษิณกระนั้น
เต็มดี
ทักษิณทำแผนโรงพยาบาลตำรวจ
อืมเต็มดีเต็มดีใช้ได้
ให้นายอนุทินหัวหน้าประพฤติผิดมาตร
ว่าสักพอนี้เสร็จก็แห่งก็
ประมุขของรัฐและฝ่ายบริหาร มีศาลสูงสุดทำหน้าที่พิจารณาวินิจฉัยคดีหน้าที่
คราวนี้
อืมใช้ได้
ให้ความเห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญที่สภา
อากาศดีที่นี่ อ่าพอมารู้การเมืองแท้ๆก็ดีขึ้นใช่ไหมเพราะการเมืองคือการทำชีวิตให้มันพ้นทุกข์กันแหละ
ครับ
ให้มันพ้นทุกข์พ้นชั่วให้ได้สุขแท้ดีแท้นี่คือการเมืองการเมืองที่แท้จริง
ครับ
และอีกคนคนหนึ่งเป็นลูกหนี้ ลูก
ทำไมมันบอกชั้นสาม
แต่ว่าอ้าวตกลงอัยการสูงสุดเมื่อ เก็บข้อมูลไม่ทันนะ
ก็จะเดินทางกันกลับนะครับ
นำไปสู่นะครับรอยแตกนะครับรอยแยกระหว่างนะครับ นายใหญ่กับเจ้าสัวบริษัทได้เพิ่มกิจกรรมการพัฒนาแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติต้นน้ำนะครับท่านผู้ชมนะฮะ แต่นะครับอันนี้อิสราเขาวิเคราะห์กันดูเหมือนว่าการกระทำของทักษิณ
ค่ะเรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
ไปขอถ่ายรูปหน่อย
ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่สภาประชาชน ชมัยมรุเชษฐ์ เรามาติดอาวุธทางปัญญา
ทำหน้าที่ต่อสู้ให้ถึง
อ่าลงมาจาก
จริงๆคดีนี้ ละเมิด หนึ่งหนึ่งสอง ข้อมูลไว้
อาจารย์ก็มา
ไว้บนคลาว
เดินทางกลับครับ
ไว้บนเซิร์ฟเวอร์
ครับอาจารย์ก็
รถแบตเตอรี่หมดแล้วคนแบตเตอรี่ยังไม่หมด
อ่านะ อ่า